เอามาต่อในใบความรู้ที่ เก้า การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนะครับ ซึ่งเราจะเรียกมันว่ากฎลูกโซ่ครับ the chain rule กฎลูกโซ่ก็คือมันเป็นลักษณะที่เรามองฟังก์ชันให้มันเป็นแบบฟังก์ชันประกอบนะครับ เป็นฟังก์ชันประกอบ มันจะช่วยชดเชยหรือช่วยรัดขั้นตอนในการคิดคำนวณได้เร็วขึ้นนะ ถ้าถ้าถ้าใช้อย่างชำนาญนะ ถ้าฝึกได้อย่างชำนาญขึ้นมันจะสามารถทำให้เราสามารถ diff ในใจได้เลยนะครับ diff แบบ diff แบบในใจได้เลย อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย สมมุติว่าตัวอย่างที่หนึ่งครูย้อนอดีตให้หน่อยแล้วกัน เราจะมีเรียกว่าสูตรอะไรนะที่เรา diff diff ฟังก์ชันที่เราบอกว่าเรา diff ฟังก์ชัน f x สักตัวหนึ่งที่มันยกกำลัง n นะฮะ ที่ยกกำลัง n เนี่ย เราจะเรียกว่ามันเป็น n ของฟังก์ชัน f x ใช่ไหม แล้วก็ยกกำลัง n ลบหนึ่ง แล้วเราก็จะ diff diff ในเพิ่มอีกก็คือ diff อีกครั้งหนึ่งคือ diff ฟังก์ชัน f x อีกครั้งหนึ่ง อันนี้อันนี้คือเราใช้เดิมเดิมเราใช้งั้นเดี๋ยวลองเขียนเดิมๆหน่อยนี้ ถ้าอย่างตัวอย่างที่หนึ่งเราลองทำวิธีเดิมนะครับเอ่อ y เท่ากับ สี่ x บวกหนึ่งกำลังสามเนาะ ถ้าเรา diff เนี่ย ถ้าเรา diff เนี่ย ก็จะได้ว่าเราจะ diff กำลังจะ diff ตัวนี้ครับ สี่ x บวกหนึ่งกำลังสามเนาะ หรือนั่นก็คือ สาม คูณกับ สี่ x บวกหนึ่ง ยกกำลังอะไร ยกกำลังสองครับ ดีกรีมันลดลงหนึ่งใช่ไหม แต่ไม่พอต้อง diff ในอีก diff สี่ x บวกหนึ่ง by dx เทียบกับ x อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น สาม คูณกับ สี่ x บวกหนึ่งกำลังสองอ่ะ diff ตัวหลังเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ย diff ตัวหลัง diff สี่ x บวกหนึ่งเหลือสี่ สุดท้ายจัดรูปได้ไหมเป็นสิบสองนะครับ สิบสองคูณ สี่ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองอ่ะนี่ได้คำตอบละ อันนี้คือเดิมเราทำแบบนี้ นี่เดิมคือเราทำแบบนี้ อันนี้คือวิธีทำเดิมๆนะ เราใช้สูตรจำไม่ได้แล้วว่าสูตรข้อที่เท่าไหร่ในเอกสารตัวนี้นะครับ ลองไปย้อนดูแล้วกันนะฮะ แต่ทีนี้ในกฎ <coughs> ในกฎลูกโซ่ เราจะมองมีมีวิธีมองตัวใหม่ ก็คือเราจะพยายามมองให้มันเป็นก้อนเดียวๆนะครับ โดยเราจะให้อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยให้ตัว u อ่ะเท่ากับ สี่ x บวกหนึ่งนะครับ พอให้ u มันเท่ากับ สี่ x บวกหนึ่งไอ้ y ตัวเนี้ยมันก็จะกลายเป็น u กำลังสามใช่ปะเนี่ยพอพอมองอย่างเงี้ยอ่ะถ้ามอง step ตามนี้ step ตามนี้นี่ก่อนนะ คือถ้ามองว่าเป็น y เท่ากับ u กำลังสามเรา diff ง่ายปะเรา diff ได้เลยปั๊บ y เท่ากับลบอะไร y y เท่าไหร่ สาม u กำลังสองนี่ไง นี่เก็บโครงสร้างไว้ปุ๊บ โครงสร้างนี้จะเร็วมาก ถูกไหม อ่ะถ้าเรามองเป็น y กำลังสามปุ๊บอ่ะโอเค ทีนี้พอพอ เอาตามขั้นตอนกลับมาวิธีวิธีทำเขามองว่า y เท่ากับ u กำลังสามงั้น diff u เขาก็จะหาอะไร หา diff u เทียบ x อ่า diff u เทียบ x อ่ะเขาเราไป diff u สิ diff สี่ x ได้สี่ diff หนึ่งได้ศูนย์ ได้สี่บวกศูนย์ก็คือสี่ใช่ไหมครับ อ่ะอันนี้ผ่านไป diff y พูดมาสักครู่เอง diff y เลขสามก็มาอยู่ข้างหน้าเป็นสัมประสิทธิ์ของ u ส่วนอันนี้ก็มาจากอะไรสามลบหนึ่งเหลือสองได้ สาม u กำลังสอง แค่นี้เองไม่จบ ที่เหลือเราก็เอาอะไรจากกฎลูกโซ่ dy by du du by dx อ่าอันนี้อันนี้ต้องท่องหน่อยนะ dy by du นะครับ dy by dx เท่ากับ dy by du dot ด้วย du by dx นะครับ ก็จะเอาทั้งคู่มาคูณกันจบได้ สิบสอง u สิบสอง u คืออะไร เอาไปแทน u สิ u คืออะไรที่เราให้ตั้งแต่แรก สี่ x บวกหนึ่งก็แทนไปได้ สิบสอง คูณกับ สี่ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง คำตอบตรงกัน นะครับ <coughs> คำตอบตรงกัน หลายคนเอ๊ะ สงสัยมันจะแล้วมันจะสั้นกว่ายังไงล่ะครูที่ครูบอก บอกว่ามันจะช่วยในการขั้นตอนลัดเห็นมันยาวกว่าด้วยซ้ำ วิธีที่เห็น ที่ครูทำมาแรกยังง่ายกว่าอีก เอออยากจะบอกงี้ว่า ลองลองลองฝึกใช้เยอะๆนะ แล้วมันจะรู้สึกเองว่ามันมันง่ายกว่า มันจะเห็นนะฮะมันจะเห็นว่ามันง่ายกว่าจริงๆนะครับ ของนี้มันอยู่ที่การฝึก นะครับมันบอกบอกด้วยปากเปล่ามันก็บอกง่ายแหละว่าทำได้ นะครับส่วนครูมีหน้าที่แนะแนวนะครับส่วนวิธีการเลือกวิธีใช้หรือเครื่องมือที่เธอจะใช้ได้เนี่ยเธอก็ต้องหัดเอาเองเหมือนกัน อ่าอ่าทีนี้มาดูที่ใบกิจกรรมที่สิบนะครับอ่าเรามาก็ลอกโจทย์แล้วกันแล้วครับ y คือ square root สาม x กำลังสองลบกับเจ็ดเนาะ หรือมันก็คืออะไร อ่า สาม x กำลังสองลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่านี่คือตามนี้เนาะ จัดรูปได้แบบนี้ครูก็ให้ u เป็นอะไรให้ u ให้ u เป็นตัวในก็คือ สาม x กำลังสอง ลบเจ็ดนะครับ ฉะนั้นก็จะได้ว่า y เนี่ย อ่าพอได้ u แล้วเนาะได้ u แล้วอ่ะดังนั้นบรรทัดมันน้อยอ่ะนะ พอได้ u ละครูก็หา du by dx นี่ หา du by dx เอาเอามากลับมาบรรทัดที่สองก่อนนะ du by dx ได้เท่าไหร่ du by dx เท่าไหร่ สาม x กำลังสองได้ diff สาม x กำลังสองได้ diff สาม x กำลังสองได้ หก x อืม จบแล้วนี่ไง ดิฟเจ็ดยังไงก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ได้ได้ du by dx แล้วเนาะ ต่อไปได้ y เมื่อ y ถ้าบอกว่าเป็นหน้าตาอย่างงี้ใช่ไหม แล้วครูให้ u เท่ากับ สาม x กำลังสองลบเจ็ด ฉะนั้น y ก็เท่ากับ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง พอ u เท่ากับ อ่า y เท่ากับ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ฉะนั้น dy by d อะไร du ครับ อ่า เพราะว่า y ต้องเทียบกับ u ใช่ไหมเนี่ย <coughs> du by dx dy by du อ่ะเนาะ โอเคไหม dy by du ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง u ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง โอเคป่ะ นะครับ หรือจริงๆแล้ว dy by du dy by du ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ของอะไรเอ่ย สาม x กำลังสองลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ ฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ ไอ้ dy by du ดังนั้นเนี่ยนะ dy by du เนี่ยมันเท่ากับ dy ขอโทษที dy by dx นะครับ dy by dx ก็จะเท่ากับ dy by du คูณกับ du by dx อ่าทำไงจะจำได้อะแนวคิดของครูนะ u ตัด u หายเหลือ dy by dx อันนี้อันนี้วิธีจำครูนะ ไม่ใช่วิธีจำที่ถูกต้องเท่าไหร่นะ แต่มันก็พอจะช่วยจำได้ มันก็คือ dy by du ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง สาม x ยกกำลังสองลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองคูณกับ หก x ครับผม อันสุดท้ายจัดรูปใหม่ได้เป็นอ่า สาม x เพราะว่า หก x หารสองเนาะ คูณกับ สาม x กำลังสองลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เร็วไปย้อนหลังดูในคลิปได้ อ่ะ อันนี้ค้างไว้ ถ้าเร็วไปย้อนหลังดูในคลิป ครูจะเฉลยประมาณสองข้อนะครับ แล้วก็ในชั่วโมงหน้าที่ครูไม่ได้อยู่เนี่ย <coughs> ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครูจะเฉลย เอาข้อไหนดีอ่ะ ข้อสองให้ทำเองนะ ข้อสองให้ทำเอง อ่ะ มันจะทำคล้ายๆกับข้อหนึ่งนะครับ มันจะทำคล้ายๆกับข้อหนึ่ง ข้อสามก็คล้ายๆกันนะครับ เหมือนตัวอย่างเลย อ่า ดังนั้นเดี๋ยวครูเลือกทำข้อข้อที่ห้าแล้วกัน ถ้าข้อที่ห้าจะคล้ายๆกับข้อสาม ฉะนั้นแต่ว่าเลขยกกำลังเยอะกว่านะครับ แต่จะบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกันหรอกนะฮะ ส่วนข้อสี่ล่ะครับ ข้อสี่ ข้อสี่เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราครูลองทำให้นะครับ งั้นข้อหกก็ทำเองนะ ข้อหกทำเองนะครับ อ่าอีกสองข้อ เดี๋ยวนะครูมาไฮไลท์อะไรเนี่ยไหนข้อไหนให้ทำเองบ้างเนี่ย ไอที่ไฮไลท์จะให้เธอทำนะ ก็คือข้อสอง สาม หกนะครับ อ่ะโอเค เถียงตัวเองไม่เสร็จสักที อืม ข้อสี่กำหนดฟังก์ชันมาเป็นแบบนี้นะครับ ฟังก์ชัน f(x) เป็นแบบนี้ คือ square root ของ สามบวก x แล้วก็ สองลบ x นะฮะ สามบวก x แล้วสองลบ x ฉะนั้นกูขอเขียนใหม่ได้เป็น สามบวก x คูณกับสองลบ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะจะง่ายกว่านี้หน่อยก็จับคูณแล้วกัน จับคูณให้เสร็จนะครับ เอ่อเป็นแจกแจงให้เสร็จ สาม สอง เขียนใหญ่กว่านี้หน่อย ในคลิปจะได้ดูง่าย สาม สอง เป็นหกนะ สามลบ x เป็นลบ สาม x นะครับ x คูณสองเป็น สอง x แล้วก็ลบ x กำลังสอง ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็จัดรูปใหม่นะฮะ ได้เป็นลบ x กำลังสองคูณเรียงดีกรีหน่อยแล้วกัน แล้วก็ลบ x บวกหกนะครับ ยกกำลังลบ ยกกำลังหนึ่งส่วนสองครูเอาวิธีที่พอจะดูง่ายและพอพอที่เธอจะทำได้นะครับ แต่ถ้าวิธีหนึ่งก็คือมองแล้วก็เราจะดิฟเป็นรูปผลคูณแต่ครูมองงี้แล้วกันนะครับครูเลือกใช้วิธีนี้แล้วกันให้ให้ u เป็นอะไรอ่ะ ให้ u ครูจะให้ u เป็นตัวไหนครับลบ x กำลังสองครับ ลบ x บวกหก หาต่อเนื่องเลย ฉะนั้นครูเทียบ u กับอะไรนะ du กับ dx ครับ นี่ไง du by dx นะครับ เทียบสมการ du by dx ก็เท่ากับลบ สอง x ลบหนึ่งครับ อ่า ลบ สอง x ลบหนึ่ง จริงไม่จริงดูตามก่อน ลบ สอง x ลบหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ diff x diff ลบ x กำลังสองได้ลบ สอง x diff ลบ x ได้ลบหนึ่ง แล้วก็ diff หกได้ศูนย์นะฮะ ตามนี้นะ ต่อไปก็จะได้ว่า เอ่อ f(x อะนะ หรือ y เนี่ย Fx มันเป็นหน้าตายังไงอ่ะ <coughs> u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองอ่า มันก็คือ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเพราะเราให้ u เท่ากับลบ x กำลังสอง ให้ u เท่ากับลบ x กำลังสองลบ x บวกหกเนี่ยนะบรรทัดนี้ มันก็เลยว่าเป็นหน้าตา u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเอง พอได้เป็น u ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะเนาะครูก็ diff ไป ไอ้นี้ครูขออนุญาตเขียนใหม่ให้มัน y แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเธอจะงง อันนี้เป็น y นะ ครูจะได้เขียนว่าเป็น dy by du นะ อ่า เป็น dy by du อ่ะนะ ปึ๊บ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง u ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองอ่ะนะ หรือเขียนใหม่ให้เสร็จเป็นหนึ่งส่วนสอง วงเล็บเปิดลบ x กำลังสองลบ x บวกหก ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง นะครับ สุดท้าย diff อนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งหรือ dy by dx เนี่ย หรือมันก็คือ dy by du คูณกับ du by dx ตรงนี้ไปจำมาให้ได้นะครับ <coughs> มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับลบ x กำลังสองลบ x บวกหก ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง คูณกับอะไรอีก du by dx du by dx คือลบ สอง x ลบหนึ่งอ่าเราคำนวณไว้แล้วทั้งคู่ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นครับเนี่ยได้ละคำตอบ เป็นอันเสร็จสิ้นในข้อที่สี่ <coughs> คอเริ่มเริ่มแสบละ อืมจริงอย่างว่าโควิดนี่โหเสียงหายจริงๆ เอ่อข้อที่ห้า ข้อที่ห้าต่อเนื่องเลยนะนะครับคลิปมันจะได้ไม่ยาวมาก คือถ้าใครไม่ทันก็พอดคลิปแล้วดูเอานะครับใครไม่ทันก็พอดคลิปแล้วดูเอาเพราะว่า เนื่องเนื่องจาก มันไม่ค่อย จะมีเสียงที่จะ ดึงเวลาได้นานนะครับมันก็เลยแบบมีความกดดันนิดหนึ่งว่า มันจะต้อง พูดให้เร็วขึ้นนะครับ จาก y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเนาะอ่ะเรามาทบทวนแล้วกันว่า dy by dx เท่ากับอะไรนะ dy by dx เท่ากับ dy by du ส่วนด้วย du by อ่ะคูณด้วย du by dx อ่ะตามนี้นะครับฉะนั้นคอนเซปต์แรกเราก็หาอะไรอ่ะ นี่ไง หาทีละตัวแยกคิดแล้วค่อยมาคูณกัน งั้นถ้าครูให้ u บรรทัดยิ่งจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ให้ u เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนะอันนี้เราไม่ต้องจัดรูปเลยมันอยู่ในรูปที่โอเคแล้ว เหมือนข้อสามเราก็ทำเองได้เลียนแบบของครูไป ข้อหกก็เหมือนข้อห้าเพียงแต่โจทย์เขียนต่างถามกันนิดเดียวเอง แถม u เขาแยกให้ละ งั้น du by dx อ่ะ diff ซิ diff du by dx diff สอง x ได้ diff x กำลังสองได้ สอง x ใช่ไหม diff สอง x ได้สองอ่ะจบ du by dx ต่อไปเมื่อให้ y เท่ากับอ่าให้ u เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งใช่ไหม y ก็เลยเท่ากับ u กำลังห้าดังนั้นไอ้พอเรา diff y เทียบกับ u อ่ะ u กำลังห้าก็เลยห้าเป็นห้าคูณ u กำลังสี่จริงปะห้าคูณ u กำลังสี่เมื่อ u มันเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งมันก็คือห้าคูณกับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสี่นั่นเองเมื่อเราแทน u เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนะครับก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ฉะนั้นสุดท้ายเพราะฉะนั้น dy by dx ซึ่งอะไรถ้าเราเราเขียนไว้ข้างบนเท่า dy by du คูณกับ du by dx อ่าแทนไป dy by du เราคำนวณได้แล้วว่าเป็นห้าคูณกับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนะยกกำลังสี่นะคูณกับ สอง x บวกสองจบแล้วครับได้คำตอบแล้วเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วฉะนั้นอันนี้ก็คือสามข้อที่ครูทำให้ดูในกิจกรรมที่สิบฉะนั้นพรุ่งนี้ที่ครูไม่อยู่นะครับก็ให้ทำเสร็จแล้วก็ส่งด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังป่วยอยู่ก็ให้ให้ทำด้วยนะครับคิดว่าครูป่วยหลังพวกเธอนะคุณคุณน่าจะพวกเธอน่าจะโอเคกว่าครูแล้วแหละนะครับงั้นก็ทำงานส่งด้วยนะครับมันภาระเราค้างไว้เยอะก็ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปต่างประเทศอีกเราเนื้อหามันยังเหลืออีกประมาณอีกสองเรื่องใหญ่ๆนะครับอีกสองเรื่องใหญ่ๆฉะนั้นจะจะทิ้งแล้วช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จะให้เป็นงานสำหรับวันจันทร์ที่สิบห้าสคหกห้านะครับอันนี้สำหรับหกทับหนึ่งนะขอบคุณครับ